เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองครับผมโอเคครับผู้ชมอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นแบบว่าเครื่องเล่นนะครับผมให้ลุงวิลเลเจอร์นะครับเดี๋ยวผมสร้างประมาณตรงนี้แล้วกันคุณผู้ชมอันนี้มันจะเป็นเครื่องเล่นแบบว่าเหมือนแบบไอซ์สเก็ตอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ใช้เป็นบล็อกเหล็กนะครับซึ่งจริงๆใช้บล็อกอะไรก็ได้ครับผมจะวางไป6บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับแล้วก็วางเข้ามาครับ2 3 4 5 6โอเคแล้วทีนี้ผมก็จะวางให้แบบว่ามันเต็มเลยนะครับผม เอาล่ะทีนี้ผมเอาน้ำแข็งมาฮะใช้เป็นน้ำแข็งอันนี้นะครับผมทีนี้ก็แบบวางไปรอบๆเลยครับเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ตรงนี้ต้องขยายพื้นที่หน่อยโอเคฮะทีนี้เราก็จะทุบรอบๆเลยนะครับผม เสร็จแล้วก็วางเป็นน้ำแข็งเข้าไปนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปครับผมก็วางบล็อกที่เราต้องการเลยครับวางล้อมรอบไว้นะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมอย่างต่อไปที่ต้องใช้นะครับอย่างแรกคือ slime block ครับผม sticky piston ครับ repeater นะครับผมแล้วก็แผ่นเหยียบไม้โอเคมาขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือให้ทุบบล็อกด้านขวาตรงนี้นะครับผมของทุกด้านเลยนะครับก็ทุบออกไปครับผมแบบนี้นะฮะแล้วก็ทีนี้ฮะผมจะวางตรงนี้กับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมวางเป็นsticky piston นะครับ slime block repeater แล้วก็แผ่นไม้อย่างนี้นะครับเราจะทำแบบนี้แบบให้ครบทุกด้านเลยนะครับผม เอาล่ะมาตอนนี้วางครบแล้วนะครับเดี๋ยวตรงกลางเนี่ยวางให้มันเป็นแบบความสูง2บล็อกด้วยนะครับผม แล้วก็ไอ้กรอบนอกอันนี้เนี่ยเอาเป็นบล็อกอะไรมาวางก็ได้ครับแต่ผมแบบนึกไม่ออกนะผมก็เลยเอาแบบobsidian มาวางแล้วกันนะครับผม เอาล่ะถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องเล่นของเจ้าลุงวิลเลเจอร์นะเดี๋ยวเราลองแบบว่าเสกลุงมาดูดีกว่าเอาล่ะลุงลองเล่นดิฟืบลุงจะโดนดันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ <laughs> แบบโหไหลลื่นเลยนะฮะจังหวะนี้ผมว่าลุงเขาน่าจะสนุกแหละใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวทำไมลุงมันไหลมาทางนี้วะฟืบดันไปใหม่โอเคครับผมมันก็จะเป็นวนลูปแบบนี้นะครับ <laughs> ลุงก็จะโดนดันแบบว่าไปสี่ทิศนะผมดันแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเป็นการเล่นไอซ์สเก็ตอะไรเงี้ยนะแบบซึ่งแบบ <laughs> เป็นการเล่นที่แบบไม่มีที่สิ้นสุดด้วยฮะถึงลุงจะเหนื่อยลุงก็หยุดไม่ได้นะครับมันก็ฟังดูน่าสงสารนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมสร้างมากกว่า6บล็อกเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าคืนนี้เนี่ยมันเป็นขนาดที่แบบพอดีนะครับผมในการที่แบบว่ามันจะแบบไหลไปแล้วก็โดนดันอะไรเงี้ยถ้ามากกว่านี้ปุ๊บมันจะแบบผิดพลาดนะฮะผมไปลองมาแล้วโอเคผมสำหรับอย่างแรกของเราก็ถือว่าเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเครื่องเล่นของเจ้าลุงนี้นะฮะอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นกล่องสีรุ้งครับผมอย่างแรกก็เอาไข่ shulker มาฮะแล้วก็สีเอาไว้ย้อมนะครับผมคือแบบอันนี้ผมจะเอาทุกแบบเฉดสีเลยนะโอเคผมจะทำไว้ตรงนี้ละกันพื้นที่มันเยอะ เอาล่ะครับผมก็ไล่ย้อม shulker ไปเลยนะครับจังหวะนี้ <laughs> เอาให้ครบทุกเฉดสีครับมันจะได้บอกว่าสวยๆเหลืออีก3ตัวนะครับก็ย้อมไปให้หมดครับจังหวะนี้ขั้นตอนต่อไปครับผมเราก็จะเอา piston มาดันนะครับโอเคฮะแบบว่าเราก็จะดันแบบให้มันแบบเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแบบเป็นทีละชั้นอะไรเงี้ยครับ เอาละฮะและนี่คือการรวมกันของ shulker สีรุ้งนะครับผมเดี๋ยวทุบนี้ออกก่อนเอาละอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอา trapdoor มาวางไว้ครับผมเอา trapdoor มาปิดไว้ให้ครบทุกด้านเลยนะครับปึ๊บ และทีนี้เราก็ได้เป็นแบบว่า กล่องสีรุ้งนะครับนี่มันก็จะแบบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเห็นปะ แบบเป็น RGB เลยครับผมเป็นไงคุณผู้ชมกล่อง RGB ใน Minecraft นะฮะโคตรเฟี้ยวผมบอกเลยซึ่งไอ้กล่องนี้อาจจะมีเสียงร้องนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็สวยดีครับผมนี่กล่อง RGB นะครับแบบเปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยโคตรเท่เอาละครับคุณผู้ชมอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสร้างแบบตั้งชื่ออุปกรณ์นะเราก็จะเอา anvil มานะครับผมซึ่งการตั้งชื่อนี้นะครับแบบไม่ใช่การตั้งชื่อธรรมดาครับผมมันจะเป็นชื่อแบบว่ามีเอฟเฟกต์แบบว่าเหมือนแบบ error อะไรเงี้ยอย่างแรกนะครับผมจะใส่สัญลักษณ์นี้ไปครับผมแล้วก็ถ้าเราแบบใส่เลขอะไรไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเปลี่ยนสีตามเลขนะครับซึ่งเหมือนจะมีอยู่ทั้งหมดถึง11มั้ง11จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีอยู่แค่นั้นนะครับสมมติผมเอาเป็นเลขสีแล้วกันสีแดงนะครับอย่างต่อไปผมก็วางสัญลักษณ์อันนี้อันเดิมนะครับแล้วก็พิมพ์ตัว K ไปครับแล้วก็ทีนี้พิมพ์มั่วๆอะไรก็ได้แล้วครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับลองหยิบมาดูนะครับผมนี่ทีนี้เราก็จะได้ดาบที่แบบมีชื่อแบบว่าเหมือนแบบ error อะไรอย่างงี้นะซึ่งแบบว่าค่อนข้างเท่ดีครับเดี๋ยวลองทำใหม่นะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นสีแบบสีน้ำเงินแล้วกันเอ้ยสีฟ้าด้วยก็สัญลักษณ์นี้เหมือนเดิมครับผมแล้วก็สีน้ำเงินเอาเป็น เลข1อ๋อจริงๆไม่ใช่11นี่หว่ามันคือ1นี่แหละใช่ไหมแต่ว่าแบบไอตัวแรกมันจะสีอ่อนเฉยๆตัวที่2มันจะเข้มนะครับมาเดี๋ยวเป็นสีน้ำเงินนะครับถ้าเป็นเลข3จะเป็นสีฟ้าใช่ไหมเอาเป็นสีนี้แล้วกันแล้วก็อันนี้แล้วก็ตัว K นะครับพิมพ์มั่วๆไปครับผมก็จะเป็นตัว Error นะครับหยิบมาเลยครับผมนี่ก็จะเป็นแบบว่าไอเทมชื่อแบบ Error อะไรเงี้ยถือว่าไว้ทำแบบเท่ๆแล้วกันนะครับผมโอเคครับผู้ชมอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสร้างเป็นเครื่องยิง TNT ครับผมก็วันนี้มันจะต้องสำเร็จนะครับในการทำลายหมู่บ้านด้วยเครื่องยิง TNT เนี่ยและนี่คือของที่ต้องใช้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างไว้ประมาณตรงนี้แหละนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะวาง dispenser ไปตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับผมเสร็จแล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้มาอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยผมจะวางเป็นบันไดครับผมวางน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้วางเป็นบล็อกอะไรก็ได้ครับแล้วก็วาง dispenser 2อันตรงนี้ด้วยนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมวางเป็น slab นะครับแล้วก็วาง dispenser ครับผมตรงนี้ทุบออกนะครับเราจะวาง redstone ไป3อันนะครับแล้วก็เล็งมุมตรงนี้ฮะวางขึ้นมาแบบนี้ครับผมข้างใต้นี้เนี่ยก็วางเป็น redstone torch ไปนะครับก็จะได้แบบวงจรไฟกระพริบนะครับผมแล้วก็เราก็จะเอารีเวอร์มาสับคันโยกไว้ตรงนี้นะครับก็คือเวลาจะเปิดใช้งานก็ค่อยโยกอะไรเงี้ยเอาละอย่างต่อไปนะครับก็คือการยัด TNT เข้าไปครับผมเอาให้ครบทุกอันเลยนะฮะ โอเคครับผู้ชมตอนนี้ผมก็ยัด TNT เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะโยกคันโยกใช่ไหมแล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับทีนี้เดี๋ยวผมก็จะวางredstone ไว้ตรงนี้กับตรงนี้ด้วยนะครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ3 2 1ชึบโยกไปครับผมเสร็จแล้วเราก็จะวางตรงนี้มาด้วยนะครับโอเค ไหนดูซิ ใช้งานไม่ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหในที่สุดมันก็สำเร็จนะครับผมการที่ผมจะทำลายหมู่บ้านเนี่ยก็รู้สึกรูปร่างมันคุ้นๆนะเหมือนแบบคนที่เป็นผู้ชายอาจจะแบบเข้าใจดีนะครับว่ามันคล้ายๆอะไรนะครับผม <laughs> ก็นั่นแหละนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวตอนนี้เริ่มเละแล้วฮะเดี๋ยวผมจะหยุดเครื่องนี้ก่อนนะครับผม หยุดไปโอ้โหควันฟุ้งเลยนะฮะ ระเบิดทีเมื่อกี้แบบควันฟุ้งเลยเอาล่ะไหนดูตรงนี้ซิโอ้โหหลุมไม่ได้คือมันมีน้ำหรือเปล่าโอ้โหระเบิดตรงนี้เลยไม่ได้ผลครับแต่ผมจำได้นะครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมเคยทำเครื่องยิง TNT เนี่ยมันทำลายหมู่บ้านไม่สำเร็จฮะแต่ครั้งนี้ถือว่าสำเร็จนะครับผม เอาละฮะอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นแบบรูปปั้นนะครับผมซึ่งอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบรูปปั้นแห่งน้ำอะไรเงี้ยนะครับผมมาอย่างแรกนะครับก็วาง anvil ครับผมแล้วก็หม้อปรุงยานะครับแล้วก็ anvil อีกรอบหนึ่งครับตรงนี้เนี่ยเราจะเอาเป็น prismarine wall นะครับผมวางมาแบบนี้ครับผม ฟืบฟืบโอเคครับผมทีนี้ฮะตรงนี้เนี่ยผมก็จะวางเป็นบล็อก prismarine นะครับแล้วก็วาง hopper ไป2อันนี้ครับผมฟืบอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบไหลอะไรเงี้ยเนาะทีนี้ก็จะวาง observer ไปครับผมแบบนี้นะครับเอาละฮะทีนี้ผมก็จะวางเป็นแบบว่ารั้วนะครับผมของไม้เนี่ยนะครับผมวางขึ้นมาฮะแล้วก็ hopper ครับผมทีนี้ฮะเราก็จะเอาธงนะครับผมสีฟ้าเนี่ยมาวางไว้ครับให้เหมือนแบบมีปรับผ้าคลุมอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นอ่ะ <laughs> ให้มันดูแบบเท่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็วางไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ trapdoor ผมวางปิดเข้ามาครับบนหัวครับผมเหมือนแบบใส่เป็นเกราะตรงหัวอะไรอย่างนี้ละกันนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ตรงอาวุธมันยังดูโล่งๆใช่ไหมเราจะเอาแคมป์ไฟมาวางไว้ครับนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับผมค่อนข้างเท่เลยนะและนี่คือรูปปั้นเทพแห่งน้ำประมาณนั้นละกันนะครับผม ก็ <laughs> จะแบบว่าเป็นออกแนวสีฟ้าๆหน่อยนะครับผมก็สวยดีแหละนะสร้างไว้แบบตกแต่งหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอาละครับและอย่างสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำตามหน้าปกคลิปกันครับผมก็อย่างแรกเดี๋ยวผมจะวางเป็นกล่อง craft ก่อนละกันนะครับมันจะได้แบบเหมือนหน้าปกคลิปนะแล้วก็วางอันนี้ไปนะครับผมอันนี้เนี่ยมันจะเป็น mod Chunk in a Grove นะครับผมกดคลิกขวาครับผมแล้วก็จะ warp เข้าไปในนี้ฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวปิด shader แป๊บนึงเอาล่ะทีนี้ก็แบบเราจะแบบกลายเป็นคนตัวจิ๋วครับนี่รูปปั้นเรายังมองเห็นอยู่นะทีนี้เราเข้ามาสร้างของเล็กๆได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นดาบเพชรนะครับผมก็จะใช้เป็นขนแกะอันนี้นะครับผมบล็อกเพชรนะครับ ส่วนไม้ก็ใช้เป็นไม้โอ๊ก ไม้ spruce แล้วก็ dark oak นะครับเดี๋ยวเริ่มจากมุมนี้ก่อนแล้วกันวางแบบนี้เข้ามานะครับผมไหนลองวางดูก่อนดิปึ๊บ โอเคแล้วก็วางบล็อกเพชรนะครับทีนี้ก็วางเป็นโอ๊กเข้าไปแล้วกันนะครับผมแบบนี้วาง spruce ด้านนี้ด้านนี้ dark oak ครับผมแบบเป็นการตัดสีให้มันแบบสวยขึ้นนะครับ เอาแล้วส่วนรูปร่างของดาบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทีนี้ก็วางบล็อกเพชรเข้าไปนะครับแบบนี้ เอาละฮะถือว่าเสร็จแล้วนะครับผมค่อนข้างเหมือนเลยนะใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมเว้นไว้เพราะว่าแบบมันเป็นจุดที่ไว้ออกมานะครับลองคลิกขวาดูฟึบตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับและนี่ก็คือดาบเพชรนะครับผมที่แบบวางอยู่บนกล่องโต๊ะ craft อะไรเงี้ยเดี๋ยวใส่ shader แป๊บเป็นไงคุณผู้ชมสวยปะผมว่าค่อนข้างสวยเลยนะเป็นแบบว่าดาบเพชร3มิติเลยฮะวางอยู่บนกล่อง craft อะไรอย่างงี้นะครับผมก็อันนี้เนี่ยผมก็เห็นมาจากช่องคุณ Spectator เหมือนกันครับเห็นแล้วแบบอยากลองสร้างดูมั่งอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ